สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูสวิตช์ on off เปิดปิดธรรมดาแบบนี้นะครับ มันก็มีหน้าที่เปิดวงจรกับปิดวงจร เปิดวงจรนะครับ สวิตช์ยกขึ้นแบบนี้ หลอดไฟก็ไม่ติด ถ้าเราปิดวงจรนะครับ หลอดไฟก็จะติดไฟก็จะวิ่งมาถึงหลอดไฟนะครับ หลอดไฟก็จะติดประมาณนี้นะครับ เราต่อกันเป็นอยู่แล้วนะครับ สวิตช์แบบนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเสียนะครับ วิธีเช็คยังไงนะครับ วิธีซ่อมยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อาการเสียของมันจะมีหลักๆ คือ 2 อาการนะครับ ไม่ว่าจะเปิดจะปิด ยังไงหลอดไฟก็ติดค้าง หรืออีกหนึ่งอาการไม่ว่าจะเปิดจะปิดยังไงหลอดไฟก็ดับนะครับ แต่อันนี้คือสวิตช์ที่ปกติ เปิดปิดอันนี้คือปกตินะครับ ถ้าอันที่ไม่ปกตินะครับ วิธีการเช็คนะครับปึ๊บ ตั้งมิเตอร์ไว้ย่านโอห์มครับ ปึ๊บถ้าสายมิเตอร์แตะถึงกันมันจะร้องนะครับ ทีนี้เรามาเช็คนะครับ คีบสองฝั่งนะครับ ไม่มีขั้วนะครับ ต่อสลับกันได้ on มันต้องถึงกันนะครับ แต่อันนี้ on แล้วเงียบ off ก็เงียบ on ก็เงียบนะครับเช็คมิเตอร์อีกทีหนึ่งเนี่ยถ้ามันถึงกันมันต้องร้อง แต่อันนี้มันไม่ถึงกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ไม่ว่าจะเปิดหรือจะปิดหลอดไฟก็จะดับนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง recheck ให้ดูนะครับ อันนี้ผมต่อสีเขียวนะ อันที่ดีนะครับ ผมจะลองต่อสายดำเข้าไปแทนนะครับ อันนี้สีดำนะครับ ผมจะต่อสีเขียวเข้าไปแทน ปุ๊บนะครับ ลอง on off ยังไงมันก็ไม่ติดนะ เพราะว่ามันไม่ถึงกัน ไม่สายขาดก็หน้า contact มีปัญหานะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองอันดีอีกทีนึง ลองต่อเหมือนกันเลย เขียว เมื่อกี้มันต่อดำนะ อันนี้ผมต่อเขียว ต่อเขียว กับต่อดำเหมือนอันนี้เลย ผมจะพิสูจน์ว่ามันสลับทางกันได้นะครับ มันไม่มีขั้วนะ สลับทางยังไงก็ได้ อันนี้อันดี on ต้องติดนะครับ off on off เนี่ยอันดีนะครับ ทีนี้อันเสียเราจะซ่อมนะครับ ซ่อมยังไง ปึ๊บเราใช้มิเตอร์เช็คแล้วนะครับ มันไม่ต่อกันนะครับ แกะเลยนะครับ ข้างหลังมีน็อตอยู่2ตัว ถอดน็อตออก2ตัว แล้วมันจะมีน็อตข้างในอีก2ตัวนะครับ เห็นปะ ก็ถอดข้างในออกอีก2ตัวนะครับ ทีนี้ดูนะครับ เวลาเราใส่เราจะได้ใส่ เนี่ยนะครับ on อยู่ฝั่งใหญ่นะครับ off จะอยู่ฝั่งอันเล็กนะครับ ใส่เลยได้ใส่ถูกนะครับปึ้งออกมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาเช็คสายก่อนนะครับ นี่หน้า contact มันจะตัดต่อตรงนี้นะครับ จุดที่เราเอามาเชื่อมต่อเนี่ยไอ้2จุดตรงเนี้ย มันคือ2จุดตรงนี้นะครับ มันก็แค่ยกขึ้นยกลงนี้นะครับ ทีนี้เรามาเช็คสายไฟก่อน ปึ๊บ อันนี้มันเป็นพื้นฐานนะครับใครวัดเป็นแล้วก็ไม่ต้องดูนะครับ พื้นฐานง่ายๆเนาะเช็คสีเขียวนะครับสายถึงกัน เช็คสีดำนะครับ ปึ๊บ สีดำต้องตีดนะครับ ตีดปะเฮ้ยไม่ตีดว่ะ หรือสายจะมีปัญหา เฮ้ยอันนี้มีลุ้นแล้วนะครับว่า สายน่าจะมีปัญหานะครับสีดำไม่ตีดนะครับนี่เช็คกันสดๆเลยนะผมยังไม่ได้แกะซ่อมนะ ทีนี้เราสันนิษฐานแล้วว่าสายสีดำน่าจะขาดแล้วมันมาเช็คที่ขั้วนะครับ เพื่อเช็คว่าหน้า contact มันมีปัญหาหรือเปล่า นะครับ ขั้วตรงนี้กับขั้วตรงนี้ผม on แล้วมันต้องตีดนะ off แล้วมันต้องเงียบ นี่นะครับแสดงว่าหน้า contact ปกตินะครับแต่ที่มีปัญหาคือมีปัญหาที่สายขาดในนะครับสีดำสายขาด ทีนี้ เดี๋ยวผมเปิดหัวแรงรอระหว่างรอหัวแรงร้อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสายตัวนี้นะ ทีนี้มาดูข้างในนะครับถ้าเกิดเฮ้ยสายมันไม่ขาดนะครับเราอยากดูหน้า contact นะครับ เราก็มาหาเหลี่ยมหามุมนะครับหมุนดูนะครับเอ๊ตรงไหนว่ามันจะแกะข้างในออกได้ตรงนี้ไหม ตรงนี้มันหล่อมาเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับไม่มีร่องอะไรเลย มีตรงเนี้ยน่าสงสัยนะครับมันเป็นเดือย พลิกดูดิ นะครับตรงนี้มันหล่อเป็นชิ้นเดียวกันเลยเห็นปะ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยไอ้ตรงเดือยๆเนี่ยเดือยสองฝั่งเนี่ย น่าจะเป็น ฝั่งที่แงะออกนะครับเราก็ทำการลองแงะดูนะแงะได้ไหมเฮ้ยแงะได้ว่ะ นะครับเราก็แงะออกมานะครับ แงะดีๆนะเนี่ยนะครับขามหลุดออกมาแล้วจับดีๆมีสปริงอะไรหรือเปล่านะค่อยๆดึงออกมาช้านะปุ๊บ ฝั่งที่เป็นสายไฟนะครับสองขั้วนี้ มันเป็นแค่ ตัวรับไฟนะครับสองจุดครับ เราก็มาดูว่ามันอาร์คมันอะไรหรือเปล่าเราก็อาจจะมาขัดออกนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับถ้ามันอาร์คมันมีคราบตะกงตะกันอะไรแล้วก็มาขัดนะครับให้หน้า contact มันวิ่งถึงกันนะครับอ่ะ ตรงนี้เคลียร์แล้วนะครับสมมติทีนี้มาดูข้างในนะครับว่า เฮ้ยข้างในนี้มันเป็นยังไงวะเนี่ยนะครับดูนะครับหลักการทำงานของมัน มันจะอยู่ลักษณะประมาณนี้มันจะกดอยู่อย่างนี้ ปุ๊บนะครับมันก็แก๊กก็แก๊กนี้ใช่ไหม ปึ๊บเวลาเราเอาประกับตัวเนี้ยไอ้สองตุ่มตัวเนี้ยมันจะวิ่งมาชนกับตรงนี้นะครับสองตุ่มล่างเนี่ย พอเรากด on มันจะถึงกันนะครับเรากด off มันจะหลบ on off นะครับไอตัวกระเดื่องมันจะหลบ ถึงกันสองอันนะครับดูลักษณะนะ เนี่ยแนวระนาบมันจะถึงกัน พอกด on กดอันใหญ่นะครับอันใหญ่เป็น on ใช่ป่ะระนาบมันจะถึงกันพอเรากด off ปุ๊บ ไอเนี่ย มันจะกระโดดหนี นะครับ on มาถึงกันนะครับ on วิ่งมาถึงกัน off มันจะเบี่ยงหนีนะครับประมาณนี้ วิธีทำให้หน้า contact มันถึงไม่ถึงนะครับ ทีนี้เราจะแกะดูข้างในมันเป็นยังไงนะครับ ข้างในมันจะเป็นลักษณะนี้กดลงมานะครับ นี่ มันจะเป็นสปริงเพื่อยันให้ไอ้ตุ่มเนี้ย มาถึงตรงนี้นะครับ เนาะ ให้หน้า contact มันชิดกันนะครับ ทีนี้พอเราใช้ไปนานๆนะครับ ใช้บ่อยๆไอ้หน้าตรงนี้มันจะเริ่มเสื่อมเริ่มถูกขัดบางบางบางไปเรื่อยๆหรือถ้ากระแสมันสูงนะครับ หรือหน้า contact ไม่ชิดมันก็จะ arc นะครับ มีรอย arc รอยไหม้ประมาณนี้นะครับ เราจะถอดออกมาเราก็ถอดกิ๊บตัวนี้ออกมานะครับปึ๊บ ข้างในระวังนะครับ ข้างในมีสปริงดันนะเห็นปะนี่นะครับปึ้งออกมาลักษณะนี้ เป็นสปริงนะครับ แล้วก็มี ลูกปืนน้อยๆอยู่นี่มีลูกปืนน้อยๆอยู่ข้างในเนี่ยนะครับ เป็นลูกปืนดันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะเพื่อให้มันลื่นให้มันเข้าล็อกนะครับแล้วก็ประกอบเอาลูกปืนใส่เข้าไปนะครับ ใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ อย่าใส่สลับ ถ้าใส่สลับนี้รื้อออกมาแล้วใส่สลับก็เรียบร้อยนะครับ กดยังไงก็ไม่ติดนะครับ เราต้องใส่ ฟึบฝั่งนี้นะครับ ขาดัดได้นะครับ ถ้าดึงออกมาแล้วขามันห่างแล้วก็บีบเข้านะครับ ปึ๊บเราใส่เข้าไปนะครับให้มันลงล็อกอย่างนี้ไม่ให้มันเด้งออกนะครับ ให้กดเข้าไปได้อย่างเงี้ยยุบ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 อย่างเงี้ยนะครับ นี่ลักษณะนี้ เราก็ประกอบกลับนะครับ ขาเรายังดีอยู่นะครับ ยังใหม่ๆเอี่ยมๆอยู่นะครับ แล้วก็ประกอบกับลักษณะนี้ ใส่เข้าไปนะครับ ชึบนะครับ เราจะใส่กลับทางไม่ได้ ลองกดดูนะครับ มันจะเข้าล็อกของมัน ปึ๊บสมมติเราซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขัดหน้า contact ดัดโค้งดัดขาเรียบร้อย แล้วก็ประกอบกลับคืนเข้าไปเข้าที่นะครับ ไม่ยาก ชึบ เนี่ยนะครับ ประกอบให้มันเข้าล็อกเหมือนเดิมสองฝั่งนี้นะครับ ก็กดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี้นะครับ ทีนี้ recheck อีกทีนะครับ ว่าขามันถึงกันป่ะ กดลง ไอ้สองจุดนี้ต้องตีดครับ นะ โอเค off มันเดี๋ยว off ก่อน off off เงียบครับ on ดัง โอเค อันนี้คือ จบแล้ว ทีนี้เราก็มา เรารู้ปัญหาแล้วนะว่าสายเราขาดนะครับ แล้วก็ มาบัดกรีตรงนี้ออกนะครับปื๊ด ระวังนะครับ อย่าจี้นานนะ ถ้าจี้นาน ไอ้แป้นกลมๆมันหลุดออกจากตัวนี้อีกนะครับ เสียอีก ฟึบมาประมาณนี้ ดูดตะกั่วออกนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมหาสายไฟแป๊บนึงครับ โอเคนะครับ ได้สายไฟใหม่มาแล้ว สายไฟเก่าเราไม่ใช้แล้วนะครับ แล้วก็บัดกรีเลยครับ บัดกรีเข้าสองจุดเนี้ย ตัดปลายสายให้สั้นๆนิดนึงนะครับเราไม่ต้องการ พื้นที่เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเกะกะนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับทีนี้เราก็จะมาเช็คสายดูนะครับสายเมื่อกี้เราเช็ค แล้วสายไม่ถึงเนาะฝั่งสีดำนะครับทีนี้เรามาเช็คสีแดงก่อนปึ๊บฝั่งสีแดง ถึงครับ แต่สีดำต้องไม่ถึงนะครับต้องเงียบ ฝั่งสีดำนะครับสีดำดำต้องตีครับแดงต้องเงียบครับ ทีนี้ดำกับแดงนะครับ พอผมกด on ปุ๊บมันต้องตีดนะครับนี่เห็นไหม off on off on ตีด off เงียบครับแน่ประมาณนี้ทีนี้เราก็ประกอบครับแล้วเราก็จะมาลองต่อวงจรดูนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก่อนนำไปใช้หรือก่อนส่งคืนลูกค้านะครับ ก็รีเช็คอีกทีนะครับ ว่ามันยังทำงานสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ กด on ครับต้องติดครับ off ครับเงียบครับ on ครับ off ครับโอเคนี่คือสวิตช์ที่ทำงานที่ถูกต้องนะครับทีนี้เรามาลองต่อวงจรดูนะครับลองต่อดูอีกทีดิ วงจรง่ายๆของเราเนี่ยแหละนะครับ ไฟบวกลบนะครับ ขั้วบวกนะครับเข้าสวิตช์ขาไหนก็ได้นะครับผมลองเอาเข้าสีดำเดี๋ยวผมจะสลับให้ดูนะครับว่ามันสลับได้จริงนะครับว่ามันไม่มีขั้วบวกขั้วลบนะครับ เข้าสีดำหนึ่งขาอีกหนึ่งขาเอาไปเข้า ขั้วบวกของโหลดนะครับ อีกหนึ่งขาเอาไปเข้าขั้วบวกของหลอดไฟนะครับขาสวิตช์นะครับขาสวิตช์อีกหนึ่งขาเอาไปเข้า ขั้วบวกสีแดงของหลอดไฟนะครับวิ่งมาถึงนี้แล้วขั้วลบของหลอดไฟนะครับวิ่งกลับไปที่ลบแบตเตอรี่ ขั้วลบหลอดไฟวิ่งกลับไปที่ลบแบตเตอรี่นะครับ บวก วิ่งมาผ่านสีดำสวิตช์นะครับสีแดงสวิตช์วิ่งเข้าแดงหลอดไฟ ลบหลอดไฟกลับไปที่ ลบแบตเตอรี่นะครับทีนี้ครบวงจรแล้วถ้าผม on หลอดไฟต้องติดนะครับ on ปุ๊บกดลงมานะครับปิดวงจรนะครับ close circuit นะครับหลอดไฟติดครับเปี้ยงนะครับ เปิดวงจรปิดวงจรเปิดวงจรปิดวงจรนะครับอันนี้คือสวิตช์ที่ทำงานปกติครับประมาณนี้นะครับลองเอาไปเช็คเอาไปซ่อมดูนะครับของพี่ๆเพื่อนๆที่มีอาการติดทั้งคู่หรือดับทั้งคู่นะครับหรือติดติดดับดับนะครับติดติดดับดับต้องเอามือเคาะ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 อย่างเงี้ย ก็ลองดูลองแกะดูหน้า contact ลองเช็คสายดูนะครับว่ามันขาดหรือเปล่าหน้า contact มีการ arc อะไรหรือเปล่านะครับทีนี้ถ้าเกิดมีหน้า contact มีการ arc การไหม้เกิดขึ้นครับ ซ่อมเสร็จแล้วเราต้องไล่ดูวงจรด้วยนะครับว่าวงจรเรากินกระแสสูงหรือเปล่าหรือมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับมันถึงมา arc ที่จุดนี้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับไปแล้วสวัสดีครับ